ทุกคนเคยเจอโมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจแบบบอกไม่ถูกไหม วันนี้ฝนตกหนักมาก ตอนออกจากโรงเรียน ฉันเห็นแม่ยืนรออยู่หน้าประตูพร้อมร่มคันใหญ่ ตอนนั้นดีใจมาก รีบวิ่งไปหาแม่แทบไม่ทัน พอเรากางร่ม แม่ก็ยื่นร่มมาให้ฉัน ถือดีๆ นะลูก เดี๋ยวไม่สบาย แม่บอกด้วยรอยยิ้ม ตลอดทางกลับบ้าน ฉันสังเกตว่าร่มเอียงมาทางฉันตลอดเวลา แม่คอยบังฝนให้ฉันอย่างดี จนเสื้อผ้าของแม่เปียกไปหมด แต่แม่ก็ไม่บ่นสักคำ แถมยังถามฉันด้วยความห่วงว่า หนาวไหมลูก เป็นหวัดหรือเปล่า พอกลับถึงบ้าน ฉันรีบเอาผ้าขนหนูให้แม่ แล้วบอกว่า แม่ก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ เดี๋ยวไม่สบาย แม่ยิ้มแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง โมเมนต์เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ใครรู้สึกเหมือนกันบ้าง กดไลค์ให้หน่อยนะ แล้วทุกคนล่ะ เคยมีโมเมนต์ที่ทำให้ซาบซึ้งในความรักของแม่บ้างไหม ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆ คนได้นะ